ร้อนๆเลย โอ้โห ดูดิทุกคน ดูไอร้อนขึ้นครับ
อุ้ยเห็นฮอดอ้าย
นี่นะ ดูนะ นี่ร้อนเลยนะ สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ คลิปเมื่อสักครู่นี้มันจริงเลยครับทุกคนที่เอาเตารีดมาลบหมึกปากกาที่อยู่บนสมุดได้ เดี๋ยวพี่กิตจะลองเขียนเลยนะครับว่ามันจะจริงอย่างที่เราดูคลิปไปเมื่อสักครู่หรือเปล่า เอาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกัน นี่ก็เตารีดร้อนๆเลยนะครับ ไม่ออกครับทุกคน พี่ หรือว่าเราร้อนไม่พอ จะลองเอาเต็มแม็กเลย ขอแบบร้อนๆเลย โอ้โห ดูดิทุกคน ดูไอร้อนขึ้นครับ
อุ้ยเห็นฮอดอ้าย
นี่นะ ดูนะ นี่ร้อนเลยนะ เฮ้ย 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 <laughs> สมุดจะไหม้ ดูดิ ดู ดูความร้อนออกเลยทุกคน ชึบ ลึกชึบ อือหือ อืม ไม่ออก ไม่ออก สรุปแล้วก็คือ ไม่ออกนะทุกคน โอ้โห ดู ดูอายผมร้อน เอาละครับทุกคนพี่กิต ก็ไม่รู้นะว่าคลิปเมื่อสักครู่นี้ทำไมเขาถึงรีดออกพี่กิตนะคิดว่า มันต้องเป็นปากกาชนิดพิเศษแน่นอน
มันจะเป็นเฉพาะหมึกลบได้วันนี้
ใช่ทุกคนพี่กิตต้อง คือหมึกต้องเป็นหมึกลบได้ แล้วก็น่าจะเป็นหมึกที่เป็นน้ำหรืออะไรอย่างนั้นถ้าใครรู้ก็ช่วยเม้นบอกพี่กิตหน่อยนะครับเอาละครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปของพี่กิตนะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ